ใช้ City สองพันสิบสอง เป็นรุ่นรถคันแรกไฟท้าย สอง ขีดนะครับ รถ สิบสาม ปีไมล์วิ่งอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน รถใช้งานปกติเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตามที่
อุ๊ยวิ่งน้อย
ฮะ
ฮะ
พี่จิมบอกในไลฟ์
ฮะฮะฮะ what what what
อ๋อตอนตอนที่ที่เราบอกแนะนำเขาไปไงในไลฟ์อะ
ก็ ก็รุ่นเดียวกันน่ะสองขีดอะ
อ๋อ โอเค
เออ
ผมจะซื้อรถคันใหม่มีตัวเลือกในใจ
เอา
เอาแล้วเอา
ดังนี้นะครับ
เพิ่งจะเปลี่ยน
แล้ว
Civic เอฟ ซี เอฟ เค เอฟ อี หรือรุ่น อาร์ เอส มือ สอง ผมชอบ พ่อแม่แฟนไม่อยากให้ซื้อรถมือ สอง แต่ผมขับอ่าข้อ สอง เอช อาร์ วี อาร์ เอส มือ หนึ่ง แฟนชอบ Corolla Cross มือ หนึ่ง พ่อแม่ชอบจะช่วยออกเงิน รุ่นไฮบริดหรือไม่ไฮบริดก็ได้ หรือ สี่ใช้ City ต่อไปแล้วเก็บเงินไว้แล้วรอ
งานเข้าอะไร
Civic ออกรุ่นใหม่ ไม่รู้จะออกตอนไหนปีไหน มีโอกาสที่ออกรุ่นเครื่องเบนซิน pure ไหมครับรุ่น
ไม่น่ามี
อาร์ เอส เนี่ยพี่ๆแนะนำไหมครับแต่ละรุ่นนี่ข้อดีข้อเสียแนะนำอะไรบ้าง จะเอาไปเปิดให้พ่อแม่แล้วก็แฟนฟังขออีกนิดนะฮะมีโอกาสที่ Lancer จะกลับมาผลิตไหมครับถ้ามีจะรอ
ข้อมูลที่สำคัญที่สุดแล้วคุณไม่ได้บอกมาในคำถามนี้
ใครออกตังค์
คือ
ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่คุณกับแฟนคุณเป็นยังไงเพราะถ้าเกิดพ่อแม่คุณกับแฟนคุณมันเคยมีอะไรแบบนิด
อืม
ขัดแย้งคอนฟลิกต์กัน
หน่อยๆ ขัดแย้งกันหน่อยแล้ววันนี้พ่อแม่คุณเลือกรถอีกรุ่นหนึ่งแล้ว
เออคือ
ชิปหายนะ
แฟนคุณแม่งเลือกรถอีกรุ่นหนึ่ง
เออ
ตัวคุณ
ตีกันยับในบ้านเลยนะเว้ยเฮ้ย
คือถ้าคุณแต่งงานกันแล้วคุณอยู่บ้านเดียวกับแฟนคุณ
ผมขอยังไม่ตอบ
เออว่ะ
ผมอยากให้คุณเนี่ยไปสรุปบทบทนี้มาก่อนว่าวันนี้ความสัมพันธ์มันเป็นสมมุติว่าถ้าโหแบบความสัมพันธ์มันแนบแน่นแน่นแฟนพ่อแม่คุณให้เกียรติภรรยา
แต่งงานนู่นนี่
อ่ะ
คุณนู่น
นั่นรักกันดี
กูโอเคกูตอบได้ละ
นี่นั่น
สมมุติสมมุติถ้า scenario นี้
ถ้ามาอย่างเงี้ยเราเรายังยังพอให้ได้ว่าอ๋อเดี๋ยวถ้าเลือกตามแฟนพ่อแม่คุณจะไม่มากันแนะกันแหนคุณ
คือ
เออ
รู้
เออ
รู้ไหมว่า keyword ในที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงไหน
ข้อสองเหรอ
ตรงไหน
จะเอาไปเปิดให้พ่อแม่ฟังเนี่ยที่เราจะตอบเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ว
อ๋อ
และที่สำคัญพ่อแม่ชอบจะช่วยออกเงินคือโคโรล่า
แปลว่า
เฮ้ย
ครอส
เอางี้เอางี้
โอ้ยตายแล้วกู
คุณอย่าเพิ่งไปเปิดพ่อแม่คุณฟังอย่าเพิ่งไปเปิดพ่อแม่คุณฟังอันอันอันนี้คืออันนี้เอาไว้หลังไมค์ก่อนเอาไว้หลังไมค์เอาไว้หลัง
คุณรอรวบ อีพีแล้วไปเปิดทีเดียว
แปลว่า
บ้านก่อนนะแล้วแล้วแล้ว
โอ้ยคำถามวันนี้
แล้วอาทิตย์หน้าผมขออีกรอบนึง
เออแปลว่า
พ่อแม่คุณกับแฟนคุณ relationship เป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เขาบอกว่าในแชทตอบมาแล้วเว้ย
ตอบมาแล้วอ่ะ
เอาไหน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 
พ่อแม่วงเล็บแฟนแต่งงานกันแล้วครับ อยู่บ้านเดียวกันคือหาข้อมูลไปดีเบต
โอ้โหนี่หนักเลยหนักเลยหนักเลยพี่เบส
โอ้ แม่งชิบหายกว่าเดิมอีกไม่ต้อง week หน้าชิ
กูไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
คือ
บหายใน week นี้
เลยคำถามนี้ไม่ไม่ยุ่งแล้ว
คือ คืองี้ถ้าถึงกับขนาดว่ามีดีเบตกันนี่
นี่
กูไม่
กูว่า
เขาขั้นดีเบตพวกกูนี่ไม่ตายเลยเห
ยุ่งแล้ว เดี๋ยว
ไม่ถาม
รอ
เอางี้เอางี้
ก่อนว่าคำว่าดีเบตเนี่ยอารมณ์เนี่ยระดับความเดือดของเรื่องนี้
คือแค่คุยกันใน
น่าน่าจะไม่
มันเท่าไหร่
โต๊ะอาหารขำๆหรือ
ดูดูน่าจะไม่เดือดมาก
เอางี้นะถ้างั้นถ้าเราจะตอบใน
อ่าอ่า
เอาแบบเอาเหตุผลไปเลยว่า
อ่า
เอางี้
ว่าว่าคันไหน
อ่า
เอางี้สิ่งที่เราพอจะตอบได้ตอนนี้คือ character ของรถแต่ละคันละกัน
ก็เรื่องของพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปห้องน้ำ
ซึ่ง
กูไม่กูไม่ไหวแล้วจะสองทุ่มแล้ว
ไม่เอางี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ไหวกูไม่เกี่ยว
มึงหนีนี่
เชื่อมีงี้เลยอ่ะโอเคอันนี้ไปเอา
เฮ้ย
back กลับมา
อ่า
Civic เอฟ เค เอฟ ซี เอฟ อี อาร์เอส
อ่า
มือสองคือคุณชอบอ่ะแต่พ่อแม่ไม่อยากให้ซื้อรถมือสองแต่คุณขับอะใช่และจริงๆแล้วพูดกันตรงๆนะผมเห็นด้วยกับพ่อแม่แฟนเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งคุณไม่มีทางรู้นะว่าประวัติรถคันนั้นไปทำอะไรมาก่อนอันนี้ซีเรียสนะเออสำหรับบางบ้านเขาซีเรียสเรื่องนี้กันนะและบ้านนี้ดันซีเรียสเรื่องนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าอันนี้อันนี้สมควรแก่เหตุอ่าทีนี้
อ่า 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 เออ
เอช อาร์ วี อาร์ เอส มือหนึ่งแฟนชอบผมบอกเลยว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะตกหลุมรักกับ
อืม
เอช อาร์ วี ได้โดยง่ายแต่
แต่เห็นด้วย
มีผู้ชายส่วนน้อยมากที่จะตกหลุมกับ เอช อาร์ วี แต่คือ
อืม
main target ของรถคันนี้จากที่เคยนั่งอ่านมาเนี่ย
อืม
คือไม่แปลกใจเพราะว่า เขาทำมาเป็นรถเพื่อที่จะเอาใจวัยรุ่นยุคใหม่ แล้วก็เน้นไปทางพวกเอ่ออิสตรีและ
อ่า
แอล จี บี ที คิว อันนั้นจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้
ครับ
แต่
อ่า
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า headroom อะมันจะดูตีบไปหมดอ่าหน้าต่างด้านข้างมันจะดูตีบตำแหน่งนั่งขับมันจะสูง
อืม
จริง ๆตัวเบาะมันจะ
อืม
feel คล้ายๆกับไอ้เบาะ City ก็คือเป็นเบาะไอ้ทรงไอ้ซอสไอ้ซอสแม็กกี้อ่ะเออมันจะเป็นเบาะทรงนั้นซึ่งคนตัวเล็กๆจะนั่งแล้วโอเค
อืม
แต่คนตัวใหญ่จะนั่งแล้วไม่จะไม่ได้สบายและจะเมื่อยในระยะยาว
อ่า
อ่าทีนี้ในเรื่อง feeling พวงมาลัยไม่เถียงโอเค
อ่า
อัตราสิ้นเปลืองมันประหยัดน้ำมันใช้ได้ไม่ไม่ใช่ปัญหาอัตราเร่งโอเค
ครับ ครับ
แต่ศูนย์บริการ Honda ในระยะหลังๆ ก็ต้องยอมรับว่าหาศูนย์ดียากมาก
อืม
ไอตอนออกรถอะมันดี แต่ไอตอนบริการอะมันก็อาจจะตาม
อืม
process อย่างเดียว แต่ว่า service ใหม่อาจจะไม่ได้ แล้วก็การวิเคราะห์ปัญหาอาจจะไม่ค่อย
อืม อืมอ่า
จะจบ ก็คือถ้า Honda ก็ถ้าไปศูนย์ศรีอยุธยาก็น่าจะพอไหวอยู่
อ่า
ศูนย์ใหญ่เขานี่
อ่า
Toyota Corolla Cross เมื่อหนึ่งพ่อแม่ชอบช่วยออกเงินไฮบริดหรือไม่ไฮบริดก็ได้ จริง ๆ ตัวไม่ไฮบริดอะคุณมันสนุกนะ ตัวไม่ไฮบริดตัวเบนซินอะมันขับสนุกนะ เพียงแต่ว่าช่วงล่างมันต้องมันต้องไปต้องต้องต้องแก้นิดนึง
อืม
เพราะว่ามันเบาแล้วโยนแล้วหวงไปนิดนึง แต่ใช้ City ต่อไปก็ดี save ตังค์เก็บเงินไว้รอ City รุ่นใหม่ออกไม่รู้จะออกปีไหนอ่าซีซีวิกรุ่นใหม่ เท่าที่มีข่าวแพร่มๆออกมาจากข่าวต่างประเทศ มันจะต้องเริ่มผลิตในสหรัฐอเมริกาประมาณปี สองพันยี่สิบแปด คุณรอไหวไหมล่ะเอ้ยแต่ถึงเวลานั้น
นั่นน่ะดี
City รุ่นนี้น่าจะใช้ได้อีกสักพักหนึ่งแต่คันนี้ สองพันสิบสอง มันจะมีสนิมป่าวะ
ก็น่ากลัวอยู่
ก็มีสิทธินะ
ถ้าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก็เปลี่ยน
ใช้ไปก่อน ถ้าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก็เอ่อก็ก็เปลี่ยนได้ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินเก็บเงินไว้หน่อยก่อน
อืม อืม
ตอนนี้ก็ดีกว่า เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้รถใหม่ๆ
เออ
ที่น่าน่าสนใจมันก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ Mitsubishi Lancer มีโอกาสกลับมาผลิตขายไหมบอกเลยว่าไม่มีครับ
เราจะไม่ชี้ไปที่ตัวใดตัวหนึ่งนะเพราะว่า
อ่า
แหมออกตัวออกตัว
เอ้า
ไอ้นี่นอกซีนไอ้นี่นอกบทเอา
ออกตัว
เราไม่ก็คุณบอกว่าคุณจะไปเปิดให้พ่อแม่ฟังกับแฟนฟัง
ไปดีเบตไปดีเบต
เพราะฉะนั้นเราสิ่งที่เราทำได้คือเราเอา
ให้ข้อมูล
ข้อมูลของรถแต่ละคันที่เราขับมา มันจะเป็น feeling ประมาณไหน
อ่า แล้วคุณได้คิดต่อ
ไปคิดต่อเอง